天命の大司教に捕らえられた聖フレイヤ学園のバルキリー、キアナ・カスラナ。親友の娘であるキアナを助けるため、テレサ学園長は天命の敵対組織ネゲントロピーと手を組み、強硬手段で天命本部に乗り込んだ。彼女たちは本部が審判型崩壊獣と対峙している隙に二手に分かれて、両翼から急襲をかけ、本部東側の第三空港を占領することに決めた。
テレサさん、機甲部隊が空港の周囲を占拠した。いつでも攻撃を開始できるぞ。
いいところに来たわね。こっちも準備完了よ。全部隊戦闘配置、全火力集中。天命本部第三空港を占領するわよ。
目標捜索中。
地上部隊、
ทีมภาคพื้นดิน
速やかに空港司令塔を制圧し、
ต้องรีบเข้ายึดฐาน ต้องรีบเข้ายึดหอบัญชาการ
テスラ博士と共に
ของลานจอดเพื่อช่วยสนับสนุนเทสลาฉันจะเป็นคนออกคำสั่งทีมหุ่นยนต์
コントロールシステムをハックして空港の防御を解いてくれ。
คอยสนับสนุนคุณเอง
僕は機甲部隊を指揮して火
ถ้าอย่างนั้นก็รีบลงมือให้ไวเลย ยายสมองนก
艦長、期待している。
โอเค
さっさと片付けとこっと。
เราก็ยังอยู่กับอิมิโกะคนดีคนเดิมของเรานะครับ โอเค นี่มันอะไรกัน เจ้าคอเนียมกำลังเรียกกำลังเสริมมา รีบทำลายมันซะ ผมว่าเตเรซ่าควรจะแยกตัวออกจาก Schicksal ตั้งนานแล้วนะครับ เชียร์ให้ออกมาก เพราะว่าผมไม่ชอบออตโต้เลย ออตโต้เป็นคนที่แบบ จะว่ายังไงอะ ไม่สนใจคนอื่นอะ ก็ว่าได้ ไม่ได้สนใจชีวิตของคนอื่น สนใจแต่ตัวเองอะ เป็นผู้นำที่ทำตัวไม่สมกับเป็นผู้นำนะครับ ไม่เหมาะที่จะรับใช้ ผู้นำแบบนี้ อยู่ด้วยก็มีแต่ จะเสียกับเสียนะ ออกมาดีกว่า โอเค โอ้ นะควบคุมปรากฏการณ์ตอบสนองฮงไกจำนวนมาก นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ไอ้ซับพวกนี้ก็เร็วเหลือเกิน โอ้ย ว้าว ตายซะ เพลงบิวมากเลยนะ
どこに隠れているのかし
โอเค
ら。やっと手応えのありそうなやつが出てきたわ。
นี่มันหุ่นรบงั้นเหรอ ฉันก็นึกว่าพวกเอนตี้เอนโทรปีเป็นเจ้าของสิทธิบัตร ถ้าเรารอดจากเรื่องนี้ได้ อ่านไม่ทันเลยนะ โอเค ได้อันติแล้วเปิดอันติ Schicksal ก็มีหุ่นรบเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่เอนตี้เอนโทรปีอย่างเดียว เอ้า ยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
次から次へとキリがないわね。やっと来たわね、ハイペリオン。
โอ้ยไฮเปเรียน
こちら地上部隊、
ทีมภาคพื้นดินรายงาน
司令塔内部に到達したわ。
เราเข้ามาถึงหอบัญชาการแล้ว โอ้ย ไฮเปเรียนมาแล้วนะ อัปเกรดใหม่มาซะด้วย ตื่นเต้นมาก โอ้ย ก่อนอื่น จัดการพวกกิ๊กก๊อกพวกนี้ก่อน ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮิเมโกะ มัน ไม่ใช่ตัวเมนผมสักเท่าไหร่ แต่ก็ เล่นได้ครับ พอเล่นได้ แต่แค่อาจจะจัดการศัตรูได้ช้าหน่อย <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย นี่แหละ ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ หลบได้ ก็แรงอยู่นะ เรียบร้อย
目標捜索中。
นี่คือข้างในหอบัญชาการงั้นเหรอ
期待しているわよ。ここがコントロール室。
จากมุมมองทางนี้มันต้องมีห้องควบคุมอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่
任せたわよ、テスラ。
ที่เหลือขอให้ฝากเธอละกัน ด็อกเตอร์ เทสลา
ふん、骨董品ばっかね。
หน่อย มีแต่ของโบราณทั้งนั้น
5分ちょうだい。
ขอเวลาสัก 5นาทีไม่สิ
いや、2分で十分よ。
แค่ 2นาทีก็พอ
もう少し早くできない？
เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
外の連中は私みたいに待ってくれないわよ。
ไอ้พวกตัวป่วนข้างนอกไม่ได้อดทนเก่งเหมือนฉันหรอกนะ
どうにか持ちこたえなさいよ。
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยหาทางยื้อมันไว้ให้ได้หน่อยสิ
そうだ、そのスイカ包丁捨てなさい。
เลิกใช้มีดหั่นผักนั่น แล้วไปหาอาวุธดีๆมากำจัดแมลงแทนเถอะนา
もっと虫殺しに適した武器があるわよ。
เห็นด้วยนะครับ เห็นด้วย
どこに隠れて
เราควบคุมเป็นหมดเสร็จแล้ว ถึงเวลาไปลุยกันสักที
艦長、
อู้
期待しているわよ。
ขับหุ่นยนต์เหรอ มา ได้ขับหุ่นยนต์ของ Anti Entropy แล้ว ไหนอะ โอ้ ปล่อยจรวดไป ชิวๆนะ ชิวมาก ยิงเรื่อยๆ ไหนอันติ ขอดูอันติหน่อย โอ้ อันติเป็นการยิงปืนใหญ่
もう2分経ったんじゃない？
ยังไม่ถึง2นาทีอีกเหรอ
まだ。
まだ1分56秒。この防御システムが完全にサーバーダウンしたよ。簡単すぎ。
こんな時に。もう時間切れかしら。私の出番ね。防御システムが解除されました。
จัดการระบบป้องกันแล้ว
一時的に安全になりました。
ตอนนี้เราคงปลอดภัยแต่เรายังระบุตำแหน่งของเคียน่าไม่ได้เลย
キアナの居場所はまだつかめていません。
ネゲントロピーの2 人が
ให้เวลาอัจฉริยะแห่งแอนตี้เอนโทรปีทั้งสองหน่อยนะ
空港のシステムをハックして調べてくれているわ。
พวกนั้นกำลังค้นหาเบาะแสอยู่ไปดูว่าพวกเธอเจออะไรบ้าง
少佐は2人の様子を見てきてちょうだい。
และถามอาการโบรเนียจากเมย์เมื่อได้พบเธอ
目標捜索中。
โอ้
艦長、
โอ้โหสวยนะห้องนี้
期待しているわよ。
เพลงก็เพราะด้วย
艦長、期待しているわよ。
ถามใครก่อนเดียว
目標
นี่อะไรอ่ะ
捜索中。艦長、期待しているわよ。どこに隠れているのかしら。艦長、期待しているわよ。
คุยกับเทสลาก่อนแล้วกัน
どこに隠れているのかしら。テスラ、何か見つかった？
ได้อะไรมาบ้าง ศาสตราจารย์เทสลา
うるさい。
อย่าเพิ่งมากวนฉันนะวิศวกรต้องการความสงบระหว่างทำงานนะรู้ไหม
エンジニアには静かな仕事環境が必要なの。
わかったわ。
ก็ได้ ดูเหมือนฉันจะมาผิดเวลาสินะ
タイミングが悪かったみたいね。艦長、
โอเค ไม่กวนก็ได้
期待しているわよ。
แล้วไอน์สไตน์อยู่ไหนอะ
艦長、期待しているわよ。
โอเค งั้นคุยกับ
どこに隠れているのかしら。
เมย์ก่อนแล้วกัน
メイ、
เมย์
ブローニャの状況はどう？
อาการของโบรเนียเป็นไงบ้าง
手術がうまくいき、
งานผ่าตัดผ่านไปด้วยดี
意識も戻りました。
เธอเริ่มจะได้สติแล้วค่ะ
でも
แต่ร่างกายของโบเนียยังคงอ่อนแอและยังไม่พร้อมต่อสู้
ブローニャちゃんの体はまだ相当弱っているので、
เธอยังต้องรับการรักษาจากหน่วยพยาบาลอยู่
戦闘には参加できません。
よかった。
โอเค ดีมาก
少佐、
พันตรีฮิเมโกะ
作戦が始まる前に
ก่อนจะเริ่มการต่อสู้ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องหน่อยนะคะ
お願いがあります。私の心臓に取り付けられた爆弾を
ช่วยเอาระเบิดที่ฝังอยู่ข้างในหัวใจของฉันออกให้ทีค่ะ
解除してください。
わかった。
รับทราบแล้ว
学園長に報告しておくわ。
ฉันจะบอกเทเรซ่าให้นะ
目標捜索中。
โอ้
艦長、期待しているわよ。艦長、期待しているわよ。目標捜索中。
ไอน์สไตน์อยู่ไหนหาไม่เจอ
どこに隠れているのかしら。目標捜索中。
อย่าบอกนะว่าอยู่ในหุ่นยนต์ นี่ไงว่าแล้วเชียว หลบเก่งนะเนี่ย
アインシュタイン、
ด็อกเตอร์ไอน์สไตน์
テスラを手伝わなくていいの？
ไม่ช่วยด็อกเตอร์เทสลาหน่อยเหรอ
ハックはテスラ博士の専門だ。
เรื่องการแฮกเป็นความสามารถพิเศษของเธอน่ะ
それにテスラ博士は邪魔されるのが好きじゃないのでね。
อีกอย่าง ด็อกเตอร์เทสลาไม่ชอบให้ใครไปขัดด้วย ฉันเลยว่าจะพักสักหน่อย
僕は一休みしてた方がいいよ。
それなら機構から出たら。
งั้นทำไมไม่ออกมาจากคุณสักหน่อยล่ะ
いや、こっちの方が居心地がいい
ข้างในนี้มันสบายดี ฉันมีแอร์เย็นๆกับที่นั่งนิ่มๆ
空調もふかふかなクッションもある。
ตู้เย็นส่วนตัวก็มีครบนะ โอ้โห
ミニ冷蔵庫も置いてみたんだ。
มีตู้เย็นด้วยเหรอ
何か飲むか？
อยากได้อะไรไปดื่มหน่อยไหมล่ะ
ありがとう。
ขอบใจแต่สนามรบไม่มีเวลาให้พักผ่อนหรอกนะ
でも戦闘中に油断しちゃダメよ。
สบายเกิน
小娘たちの相手までしなきゃなんて
โอเค
館長も苦労してる。
กลับมาคุยกับเทเรซ่า
目標捜索中。
テスラ、そっちの状況はどう？
เทสลาทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
あんたの欲しい手がかりが見つかったよ。
ฉันเจอเบาะแส ที่เธอตามหาแล้ว
数時間前、
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า
本部のヘルヘイム実験室に
มียานบินเข้ามาใน Schicksal
一隻の飛行船が入った。
ที่ห้องทดลองนั่น ทำแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นใครจะไปรู้ว่าหมอนั่นทำอะไรเธอบ้าง
ヘルヘイム実験室は嫌な場所よ。オットーが何をしようとしているか、急がなくちゃ。
เราไม่มีเวลาแล้วนะ
ここから実験室までは近いです。
ห้องทดลองเฮเลมอยู่ไม่ไกลจากที่นี่
乗り込みますか？
เราไปทักทายได้เลยนะ
そう簡単にはいかないと思うわ。
ฉันเกรงว่ามันจะไม่ง่ายแบบนั้น ห้องทดลองเฮเลม
あの実験室には
มีระบบบาเรียป้องกันหนาแน่น
巨大な防御シールドがあるの。
พิจารณาจากพลังทำลายของเราแล้วคงผ่านไปไม่ได้
私たちの火力では短時間で強行突破するのは難難しいわね。
こちらには時間もありませんし。
เราไม่มีเวลาแล้ว
他の方法で行くしかないわね。
ต้องมีแผนจัดการมาสักหน่อยนะ เราจะปิดคอพลังงานฮงไกบริเวณนี้
このエリアの大型崩壊炉を止めましょう。
จากนั้นไปตัดพลังงานการป้องกันของห้องทดลองนั้นโดยตรง
シールドのエネルギー供給を断つのよ。
いい計画ですね。
แผนฟังดูดีนี่
私が行きます。
ฉันจะไปจัดการคอพลังงานฮงไกเอง
ここで待っていてください。
พวกเธอที่เหลืออยู่ที่นี่นะ
崩壊炉が止まったら
หลังจากคอ
すぐにハイペリオンでシールドを突破してください。
ถูกปิดแล้ว เธอก็ใช้ไฮเปอเรียนทำลายระบบป้องกันที่เหลือให้หมด
あなたはどうするの？
แล้วเธอล่ะ
向こうの増援部隊はすぐに来るはずよ。
กำลังเสริมของศัตรูต้องโผล่มาแน่ เธอจะถูกมันล้อมเอานะ
包囲されるわよ。
安心してください。
ไม่ต้องห่วง ฉันเคยเป็นสมาชิกวอลคิเรียหน่วยบุกทะลวง
私はバルキリー突撃部隊の出ですよ。
เรื่องฝ่าดงศัตรู
包囲網の突破には慣れています。
มันงานหลักของฉันอยู่แล้ว
でも。
แต่ว่า
学園長、私を信じてください。
เชื่อใจฉันสิเทเรซา
わかったわ。
เข้าใจแล้ว
少佐、
ขอให้โชคดีนะ
武運を祈るわ。
ฮิเมโกะ
待って、
เดี๋ยวก่อน
残ってる機構を数えてみたけど、
ฉันคำนวณจำนวนหุ่นยนต์ที่เหลือของเราแล้ว
一部あんたに同行させられるよ。
เราส่งหุ่นยนต์ไปสนับสนุนเธอได้ ฉันเองก็จะไปด้วย
指揮が必要だから私も一緒に行く。
ไม่งั้น คงไม่มีใครคอยออกคำสั่งพวกหุ่นยนต์ให้
機構はハイペリオンに同行させて。
อยู่กับไฮเปอเรียนไว้ก่อนเถอะ
そっちの方が火力がいるわ。
ที่ฉันต้องการคือการยิงสนับสนุน
私が決めたことに異議は認めないよ。
ถ้าฉันตัดสินใจแล้ว จะไม่มีทางเปลี่ยนใจแน่ไปเจอกันข้างนอกเมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้ว
外にいるから準備でき次第来なさい。
今回の相手は触手まみれなんてことはない。
โอ้ยผมเป็นห่วงฮิเมโกะมากเลยนะ อาการของเธอก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะ ยังต้องแบบ
目標捜索中。
มาสู้หักโหมอีกอะ
準備ができたわ。
ฉันพร้อมแล้วไปกันเลย
行きましょう。
残念。
ดูเหมือนว่า
あんたここで死ねそうにないね。
แผนเดินทางหาความตายจะไม่สำเร็จนะ
<laughs> 何のことかしら。
<laughs> ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดเลย โอ้เหมือนเทสลาจะรู้ทันนะเนี่ย
任務開始します。大主教様、
บิชอปออตโต้
本部に到着しました。
ฉันมาถึงศูนย์บัญชาการแล้วค่ะ
ご指示を。
ไม่มีการตอบรับเลย
返答がない。
เกิดอะไรขึ้นกันนะ
どういうことだ？
深様、
ท่านฟุกะ
こちらリタです。
นี่ฉันลิต้านะคะ
大司教様は実験室に入られました。
ท่านบิชอปไปถึงห้องทดลองแล้ว และส่งฉันมารับคุณค่ะ
大司教様のご命で
ฉันส่งตำแหน่งสถานที่ให้แล้ว
深様をお迎えに上がりました。
มาพบฉันที่นี่นะ
位置情報を送りましたので、私と合流してください。
ว้าว
さっさと片付けてしまいましょう。
เทเรซ่าทำไมออโต้ถึงส่ง อ่านไม่ทัน โอเค ได้มาเล่นฟูหัว มาเล่น
助かりました。
ผ่านมุมมองของฟูหัวบ้าง ตัวนี้ผมถนัดนะครับ รับรองได้แป๊บเดียว
口ほどにもない。ここも崩壊獣だらけだ。
ที่นี่เต็มไปด้วยปีศาจฮงไกหมดเลยเคียน่า
キアナ、全部あなたが呼び寄せたのか？
พวกมันถูกเธอเรียกมาใช่ไหม
少し厄介です。
บอกแล้วว่าแป๊บเดียว โอเค ไปต่อ จากสัญญาณที่ส่งมาจุดหมายอยู่ข้างหน้าแล้ว ได้ยินเสียงระเบิด เธอมาถึงแล้วสินะ
あらあら、困りましたね。デュランダル様は綺麗好きですからね。ちゃんとお掃除をしませんとね。
リタさん。
お帰りなさいませ、深様。審判型崩壊獣の討伐お疲れ様でした。お茶でもいかがです？
ว้าว ริต้า
どうしてあなただけがここに？
ทำไมถึงมีแต่เธอที่มาที่นี่ได้ล่ะ
あなたの隊長であるデュランダルさんは？
หัวหน้าทีมของเธอดูเรนโด ไปไหน
デュランダル様はご命を受け、
ท่านดูเรนโดได้รับคำสั่งให้นำทีมไปจัดการกับปีศาจฮงไก
すでに部隊を率いて本部に侵入した崩壊獣の討伐に向かわれました。
ที่บุกเข้ามาที่ศูนย์บัญชาการค่ะ
珍しい。
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอคนนั้น
あなたを連れて行かないなんて。
ไม่เอาเธอไปด้วย
私もデュランダル様の状況が気になりますが、
ถึงแม้ฉันจะเป็นห่วงนายท่านดูเรนโดมากแค่ไหน
今回は特殊ですので、
สถานการณ์มันต่างกันค่ะ
大司教様より
ท่านบิชอปได้สั่งให้ฉันรออยู่ที่นี่
ここで深様をお待ちし、
และคอยสนับสนุนคุณในภารกิจค่ะ
深様に助力するようにご命を承りました。
必要ないですよ。
ไม่จำเป็นหรอก
これは私の本部です。
แต่นี่เป็นงานของฉันนะคะท่านฟูหัว
ご理解いただけますよう。
ฉันต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะ
わかりました。
ก็ได้
それで
เป้าหมายภารกิจล่ะ
任務とは何です？
極東支部のテレサ様が
ท่านเทเรซาจากสาขาตะวันออกไกลได้เข้ายึดครองท่าจอดยานที่ 3 พร้อมกับกองกำลังพวกแอนตี้เอนโทรปี
ネゲントロピーの部隊を率いて第三空港を占領されました。
ท่านบิชอปหวังว่าเราจะสามารถหยุดการโจมตี
大司教様よりテレサ様を落ち着かせるようにとの。
นี้ได้
わかりました。
รับทราบ
ですが条件があります。
แต่ฉันมีเงื่อนไขหนึ่งข้อ เราต้องไม่ฆ่าใครทั้งนั้น
彼女たちに危害を加えないでください。
ご安心ください。
ไม่ต้องห่วงค่ะ
大司教様も
ท่านบิชอปไม่ต้องการทำร้ายท่านเทเรซา
テレサ様とその部下の方々が傷つくのを
หรือผู้ติดตามของเธอทั้งสิ้นนะคะ
望んでいません。
では出発しましょう。
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลย
あなたを補助できて光栄です、深様。
ท่านฟูหัว ฉันพร้อมสนับสนุนคุณแล้วค่ะ ฟัวหันหลังเดินจากไป
彼女たちを傷つけない。
ให้จัดการโดยไม่ต้องทำร้ายใครเหรอ
戦場において余計な感情を抱くのは
ปล่อยตัวเองไปตามอารมณ์กลางสนามรบ
とても危険なことですよ、
มันอันตรายนะคะ ท่านฟูหัว
深様。
โอ้โห ไม่น่าไว้ใจอย่างยิ่ง
私の出番ね。そろそろ天命の守備範囲に入るけど、
เรากำลังอยู่ในระยะการป้องกันของ Schicksal แล้วมีแผนอะไรไหม
テスラ、何か作戦プランはある？
ด็อกเตอร์เทสลา
作戦プラン？
แผนงั้นเหรอ
オットーに直電で天命の崩壊炉を止めろっていうのは。
ลองไปโทรคุยกับบิชอปออตโต้นั่น แล้วบอกให้เขาเปิดคอพลังงานฮงไกให้ที
それから赤絨毯を引かせて迎え入れてもらう。
จากนั้นก็ ให้ปูพรม ไว้ตรง
さらにシャンパンを開けてお祝いってどう？
ทางเข้าห้องทดลองเราจะได้ไป ฮึอยากได้แผนเหรอ
プランなんかないよ。
ที่เราจะทำคือถล่มมันให้ราบเป็นหน้ากองยังไงล่ะ
あるもの全部木っ端みじんに破壊するだけだよ。
<laughs>
ฮึ
そのアイディア
ฉันชอบแผนนี้นะ
素敵ね。小娘たちの相手までしなきゃなんて、
นำทางไปเลย
館長も苦労してるわね。
เราต้องยืนยันตำแหน่งของคอก่อน
館長、期待しているわよ。
雑魚ばっかりね。
เจอหุ่นยนต์อีกแล้ว โอเค โอ้ โอ้ย ทำไมเมื่อกี้แรงจัง ถ้าจอดยานต้องอยู่ใกล้ๆนี่แน่ ไปหากันเถอะ เจอท่าจอดยานแล้ว
艦長、期待しているわよ。記憶していたよりも回り道だわ。
ที่นี่ดูเหมือนจะต่างไปจากที่จำได้หน่อยนะ
そっちの状況はどう？
ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
まあまあよ。
โดยรวมก็เรียบร้อยดีฉันระบุพิกัดของคอพลังงานฮงไกได้แล้ว
システムをハックして崩壊炉の場所を特定したわ。
ฉันว่าฉันทำได้ดีกว่าผู้หญิงบางคนที่เดินหลงทิศอยู่ทางนั้นนะ
こっちはどっかの迷子のお嬢さんよりマシね。
いつもそんな嫌味な喋り方なわけ？
นี่เธอต้องหยาบคายขนาดนี้ตลอดไหม
別に。
ไม่หรอก
ただあんたみたいなバカが超嫌いなだけよ。
ฉันแค่ทำตัวโง่แบบเธอขนาดนั้นไม่ได้เพราะฉันไม่มีเวลามากมายขนาดนั้น
自分に時間が残されていないからって
ฉันต้องรับงานอันตรายตลอดนะ
一番危険な任務を買って出る。
ฉันต้องสละตัวเองเพื่อเปิดทางให้ผู้ติดตามของฉัน
自分を犠牲にして
ทั้งที่
仲間のために道を切り開く。
พวกคนอย่างเธอคิดว่ามันง่ายดาย
あんたみたいなのは考えが単純ですぐにわかるのよ。
ฉันมองออกทั้งหมดแล้วนะ
それを言うために私についてきたわけ。
เธอก็เลยดันด้นมาที่นี่เพื่อบอกฉันเรื่องนี้น่ะเหรอ
調子に乗るな。
อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยอย่า
あんたよりバカなバカを知ってるだけよ。
โง่กว่าเธอฉันก็เคยเห็นมาแค่คนเดียว
あんたたちみたいなのを見てるとイライラするの。
คนแบบเธอนี่น่ะ กวนใจฉันที่สุด
そう。
งั้นก็ดีแล้ว
それでも、
อยากจะขอบคุณเธอเหมือนกัน
ありがとう、テスラ。
เทสลา
敵がいない時は起こさない。
อยู่ดีๆก็ถูกด่านะ ว้าว หัวเราะได้สะใจมาก เหมือนฟันดาบแรกจะแรงมากเลยเนาะ ดาบหลังก็ ไม่แรงแล้ว โอเค หลบไป โอ้หลบได้พอดีเลย ฟลุกมากนะเมื่อกี้ จะกิ้งไปเก็บของ แต่ดันได้หลบเฉย อ่ะหมดแล้วอะไปไหนอะ อ๋อโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่
目標捜索中。
ศูนย์บัญชาการของ Schicksal แล้วนะ
雑魚ばっかりね。
หุ่นยนต์อีกแล้ว มา อุ้ย
この
น้อยแน่ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ บังอาจนัก ตายซะ
さっさと片付けて。どこに隠れているのかしら。ネクサスシステムアンド
ระวังกำลังเสริมพวกมันมาแล้ว โอเค โอเค โล่มันหมดแล้ว ไม่จัดการตัวนี้สิ อ๋อ ไม่ตีนู่นสิตีนู่นน่ะเออนั่นแหละ ตีตีตี โอเค จะแตกแล้วจะแตกแล้ว เฮ้ย โอ้ยดีนะหลบทันโอเค เรียบร้อย คอพลังงานหยุดสมบูรณ์แล้ว ถ้างั้นเราต้องรีบจัดการพวกนี้ด้วย อู้ โอเค อันติมา เรียบร้อย เอ้ายังไม่หมดอีกเหรอ โอ้นึกว่าจบแล้วนะเนี่ย โอ้หมุนเป็นลูกหมุนเป็นเบเบดเลยนะ หลบได้ไหมหลบได้ หมุนเป็นเบเบดเลยให้ตายสิ โอ้ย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 ติดกำแพง น้อยแน่เจ้าหุ่นยนต์ เป็นแค่หุ่นยนต์แท้ๆ ทำไมมันโหดจัง จะตายไหมเนี่ย น้อย ตายซะ เอ้าทำไมเมื่อกี้วืดอ่ะ โอเคเอ้าวืดอีกแล้วอุ้ย เรียบร้อย
邪魔なやつは全部片付けたわ。撤退しましょう。
ふん、天命弱すぎ。鉄くずを気候呼ばわりするなんてタイタンへの侮辱よ。
まあ、これがネゲントロピーの新型機構ですか。少しお掃除が大変になりそうですね。
テスラ、気をつけて。
そこまでです、少佐。抵抗をおやめください。
私の出番ね。
武器を捨ててください。
วางอาวุธลงเถอะ
危害は加えません。
ฉันจะไม่ทำลายพวกคุณ
ここに来たのが間違いです。
เรื่องที่พวกคุณมาที่นี่มันเป็นความผิดพลาด
キアナは。
เคียน่าน่ะ
本当のキアナじゃないんでしょ。
เธอไม่ใช่เคียน่าตัวจริง
私も学園長
ฉันกับเทเรซ่ารู้อยู่แล้ว
とっくに知っていたわよ。
それならどうしてここに。
ทำไมคุณถึง พลังของเธอไม่เสถียรเอามากๆเธอสามารถระเบิดพลังออกมาได้ทุกเมื่อ
彼女の力はとても不安定です。いつ暴走してもおかしくない状況を放っておくのは
และถ้าปล่อยเธอ ออกมาจะเป็นอันตรายต่อมนุษยชาติแน่
人類にとっては脅威です。
もっともなことを言いながら
ๆถ้าไม่ใช่คำพูดสวยหรูทั้งที่เอาชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปทดลองเล่นอย่างนั้นน่ะนะ
無実な少女をむざむざと死に追いやる。フカ、これがあんたの正義なの。
นั่นคือคุณธรรมของเธองั้นเหรอ ฟัว
妖怪に対抗するのに
การต่อกรกับฮงไก
犠牲は避けられません。
จำเป็นต้องมีผู้เสียสละ พวกคุณก็รู้
少佐、
พันตรีคุณก็รู้ดีว่า
あなたは私より分かっているはずです。
รู้ดีกว่าฉันแน่ว่าการปล่อยตัวเองไปตามอารมณ์จุดจบมันจะเลวร้ายขนาดไหน
不相応な哀れみはさらなる恐ろしい結果を招くだけと。
あんた、
เธอไม่เข้าใจเลยว่า
犠牲は避けられない
จำเป็นต้องมีผู้เสียสละ
の意味を分かってないわね。
มันหมายความว่าอะไร
フカ、
ฟัว
本当に恐ろしいのは、
สิ่งที่จะเลวร้ายไม่ใช่ว่าชีวิตบนโลกนี้จะถูกพรากไปขนาดไหน
世界がどれだけの命を奪ったかじゃない。
แต่มันคือการทำให้ผู้คนรู้สึกว่า
どれだけの人が命を奪われたことに
การถูกพรากชีวิต
何も感じなくなること。
กลายเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปต่างหากล่ะ คมมาก
目標
คมมากที่เป็นโกะ
捜索中。貧乏くじを引いたか。
มา จะสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้ย เจอกับฟูหัวซะด้วย เจอกับฟูหัวร่างนี้ซะด้วย โอ้เขียนหน้ายังหมอบมาแล้วนะร่างนี้ เราจะรอดไหม ฟูฮิเมโกะจะรอดไหม โอเค สตันได้แล้ว โอ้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 โห นางเปิดเกราะอยู่ ถอยออกมาก่อน โอเค หลบได้ โอ้ พลังขึ้นเต่า โอเค ติดสตัน โอ้ย เอาเรื่องมาก โอ้ โอ้ หลบไม่ได้สักครั้ง โอ้ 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 อะอะไรเนี่ย
それでは終わりにして差し上げましょう。
言ったはずです。敵に回したくないのなら彼女を傷つけないでください。
かしこまりました、深様。教皇庁へ連れ帰り、監獄に入ってもらいましょう。